แล้วหนูอายุเท่าไหร่คะ
แปดแปดเออหนูจะบอกนะคะ89ค่ะ
89อีกแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณยาย
ไม่ใช่ พี่คุณผิดอ่ะ
ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้ ก็คือแบบสุ่มทีมไปเล่นนะคะ แล้วไปเจอ FC นะคะ แล้วเขาไม่รู้ว่าแบมนะคะ ทุกคนจะหาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พี่เปล่าแกล้งนะ พี่หยอกเล่น
นั่นแหละจำได้ไหมที่มีคนมาบอกรักเราอ่ะ
เอ้า คนที่มันทักมา
เขามาบอกรักเราบอกว่ารักนะครับรักนะอะไรเงี้ย
แล้วมันก็แบบว่าไอ้อาบิไม่
เจอกันในคลิปนะครับอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากเจอ
<laughs> ดูเสียงขำ เสียงขำแล้วแบบบาดใจมาก
ใช่
เสียงที่เอกลักษณ์หวัก
เฮ้ย ที่พวกเราเป็นแก๊งดีดที่พวกเราเป็นแก๊งดีดค่ะพี่
ใช่เหรอ
เป็นแก๊งดีดใช
ทำไมเราเก็บอันนี้ได้ไปเลย
่
ตี 5ยังตื่นอยู่ค่ะยินดี
แล้วตีห้ายังตื่นอยู่
ใช่ค่ะตี
ว่า
5ยังอยู่
ตอน6 โมงต้องตอนเช้าเช้าหนูไม่นอนเลย
โห
ครั้งหน้าหนูให้โทรศัพท์ตอน7 โมง
โอ้โหเกิน
เฮ้ย ทำไมหนูเพิ่งได้กระเป๋า
เก็บกัน
พี่ เพื่อนเต็มไหมอ่ะ
ไม่ครับ
หนูอยากแอดพี่ไว้เฉย
พี่เราจะ add พี่ไว้
ได้ครับ
แล้วค่ะ พี่หนูเชิญพี่แล้วพี่ไม่เข้าหนูจะเชิญพี่จนเข้าพี่ค้างเลย
ได้
เพื่อนจะแบบเฮ้ยอีนั่นคน
ๆนี่เราเล่นด่านออฟทุกคนเราเล่นด่าน obby อยู่เห็นไหมเราเล่นด่าน obby อยู่
อะโต
ใช่ออบบี้สนุกมากเลย
obby เนี่ย obby ไต่รั้ว
ใครทักมา
ไต่รั้วเนี่ยเอา
อีก ตอนนี้ว่าลุงแรงเด็กเนาะ เราจะไปฆ่าลุง
ลุงไหน
อะไร ออกหรือยัง
ที่อายุ21ใช่ไหม
<laughs> รู้ได้ยังไง
หนูแอบส่องประวัติพี่มาแล้ว โดนใครวะ
เฮ้ยได้ไอ้มาด้วยไม่แบ่งหรอก ถ้าหนูมี 30
อ้าว
เอ๊ะจะฟังควรแล้ว
แล้วหนูอายุเท่าไหร่คะ
8 8หนูจะบอกนะคะ89ค่ะ
89อีกแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณยาย
ไม่ใช่ พี่คุณผิดอ่ะ
10 ขวบ
เอาแล้วบอกพี่ 89
ไม่หมายถึงแบบว่าหนูอายุ8อ่ะหนูอายุ8หนูกำลังจะอายุ9
อ๋อ ก็ไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกเนอะพี่ก็ไม่รู้ ก็เราบอกมาแบบอายุ89ฮะโอ้โหสวัสดีครับคุณยายเลยอย่างเงี้ย
พี่ไม่ทำหนูขำอ่ะ
เสียงขำกูนี่อร่อย
ใช่ อร่อยมากเลยเดินจากทรงเลย
อร่อย ใช่ แบตเรามี1%แบตทุกคนมีเท่าไหร่แบ่งมาให้เราหน่อย
โอ้โหเกิน เกิน มันจะจบเกมไหมน่ะมันจะจบเกมไหม
1%
เล่นตอนจบเกมน่าจะแบตหมดก่อน
<laughs> ไม่ใช่ยืนคูลดาวแบบ ไปแล้วจ้าแล้วนะ
แย่ดีแย่ กินหาป้อง เอ้ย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 พอรู้แล้วเสียงพี่เขาเหมือนใคร
มันใครมันใคร
คล้ายคล้ายยายปอ นี่แหละขโมยของ
ฮะ
เฮ้ยพี่เขามีเอเคด้วย
พระเจ้า พี่
พระเจ้า
พระเจ้า
เอาพี่ตอบพี่
เอ้ยมีคน
พี่มีคนเล่นสไน โอ้ยพี่ทำหนูตกใจมูนนี่อ่ะ
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
เอาพระเจ้าจอมันย่อยลีเครื่องอย่าค้างค่ะอย่าหาทักมาตอน
พี่เอาไอ้เคตอดตูดมันเลย
แม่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 
โอ้ยแม่โอ้ยแม่
แม่ไม่อยู่ตรงนั้นค่ะแม่ มันจะแตก
หลังมาหลังมา
เอ้าพี่มองไม่เห็นขอโทษ
พี่เขามีเอเคมังกรเวล7
ทำตัวเลวกันจัง
พี่รวยมากเลยพี่เติมเกมให้หน่อย
ดูเลย
อย่า
ใจร้ายว่ะ
หนีไปหนีไปเกม ข้างหน้ามีคน
เขาไม่ได้เป็นเพื่อนหนู เขาเป็นพี่หนู
เฮ้ยเสียงเขาเหมือน
เหมือนใครเหมือนใครเหมือนใครคิดไม่ออก
คล้ายๆเหมือนคล้ายๆยายปออะ
ยายปอคือใครอ่ะยายปอคือใคร
พี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักยายปอคือใคร
พี่เท่ากับว่าพี่ไม่ใช่ เอาง่ายๆมันเหมือนใครสักคน
เหมือนใครอ่ะโอ้โหพี่ไม่รู้
เคยเห็นคนใน TikTok เขาเคยเห็นคนใน TikTok มีคนแฟนชื่อว่าเติ้ล
ใช่เหรอ
อะไรไม่รู้
ไม่ใช่เสียงแบบนี้เลยเสียงเหมือนพี่เลย
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเสียงเหมือนพี่เหรอ
ใช่ ไม่รู้แหละ
ไม่
มาดิมาดิมาดิ
อืม วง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 
อันนี้ห้าว
มาดิเห็นแล้วบอกได้มาดิมาดิเห็นแล้วบอกได้มาดิ
แล้วคนที่เป็นชื่อเติ้ลน่ะมันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้ หนูไม่รู้จักชื่อ
เอ้า
หนูดูเขาบ่อยๆแต่ไม่ได้รู้จักชื่อเขาอะ
ไม่รู้จักชื่อเขาแต่รู้จักชื่อแฟนเขาเนี่ยนะ
แต่มัน
โอ้โหอีหนู
แต่เขาบอกว่าเติ้ลเติ้ลเติ้ลอะ
อ๋อ โอ้แล้วก็จำแต่ชื่อแฟนเขาแล้วไม่จำชื่อพี่เขาโอ้โหจบแล้ว
ไม่พี่เขาไม่เคยบอกชื่อหนูก็ไม่รู้อะ
เออ
อีโดนแล้ว
พี่จะบอกให้ว่าเขาชื่ออะไรพี่รู้จักเขาอยู่พี่เป็นเพื่อนเขา
ฮะ
พี่รู้จักเขาอยู่พี่เป็นเพื่อนเขา
เพื่อน
โอเค
โอเคนะคะ
คนดัง
ชัดเจนนะคะ
โอ้ยเสียงมันเหมือนจริงนะ
เขาชื่อแบมแล้วแฟนเขาชื่อเติ้ลพี่เป็นเพื่อนเขา
โอเค
ที่รู้ๆก็จะอัพก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แบมพี่แบม พี่แบมมาเหรอ
ใช่เขาชื่อแบมแล้วแฟนเขาชื่อเติ้ล
เฮ้ย ทำยูทูบไหมอ่ะ
ใช่เขาทำ YouTube
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วใคร
ใช่
ว่า
พี่เป็นเพื่อนพี่เป็นเพื่อนเขานะ
กูเจอ อ๋อรู้แล้วกูเจอคนดัง
<laughs> เสียงขำมันอยู่ข้างในบ้าน ขวามือขวามือ ตรงกล่องของซื้อของอ่ะเห็นป่ะ
อย่า อย่าอย่า
ข้างหลัง
ไอ้ลูก
สวย
ชุบพี่เขาก่อน พี่เขาคงนี้พี่เขา
ไป
ไอ้ตัวนี้ไงไอ้ตัวนี้ไง พี่คะ โอ้โหพี่แล้วพี่มาโดดในตรงนี้
โดนตรงนั้นพี่ก็ตายสิพี่ไม่มีปืน
แล้วน้องโง่
โดดข้างหน้า
นี่ดีอะไรเลยจริงทำแรกเลยจริงทำแรกเลย
เราต้องไปดูแล้ว
ดูใครอ่ะ พี่พี่พี่
ไปดู
พี่เป็นเพื่อนเขาพี่ชื่อบีม ไอ้คนที่ทำช่องอ่ะชื่อแบม
เยี่ยมพี่ เอ้ย ไอคนนั้นป้าที่ตกอะไรนะที่เขาชอบใส่ไอหัวอะไรวะที่แบบหัวจันทราเหมือนหัวจันทร่า
ใช ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เอา เฮ้ยดู ตอน เวลาหนูเบื่อทีไรหนูชอบดูเขาทุกที
เหรอทำไมอ่ะ
เหมือนได้ผ่อนคลายค่ะ
อ๋อดีไหม
ดี
ถ้า
ดีมากมาก
ถ้า ถ้าอยากบอกเขาจะให้อยากให้เขาทำคลิปอะไรให้ดู
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะ
หนูคิดไม่ออก เหลือ12 คนแล้วพี่
แล้วถ้าได้เล่นกับเขาแล้วจะทำไงอ่ะ
ทำไมรู้สิ
จะ
ร้องไห้
ดีใจดีใจที่เจอคนดังอะไรเงี้ย
อ๋อ
คนท็อปที่
เดี๋ยวแค่
เสียงเขาเบื่อชิงชิงนะ
เหมือนใครอ่ะเหมือนใคร
ไม่ได้วะ
พี่
โอ้พาด้าแสนสวย
พี่สองสั้นเลยพี่สองสั้น สองสั้นพี่สองสั้นสองสั้น พี่ได้ โอ้แม่สวย
พี่โคตรพระเจ้าเลยว่ะ
พี่สั่งก่อนพี่
มา
สวย
สุดยอดเลยพี่
พี่มันโคตรแข็งเลย
โอ้พี่ไม่มียาพี่ขอโทษพี่ไม่มียา
เฮ้ยกระเป๋าเขาเหมือนเรา
แม่เรานะแม่เรากองแง
เยี่ยม เฮ้ยแอดเราจะเอเขาเราจะเอพี่เขาไว้เราจะเอพี่เขาไว้
พี่ว่าเอาดิเปิดพี่มา
เออโคตรเจียวจ้าเลย เจียวจ้าวจริงอะเนี่ย
เอาดิกตาพี่มารับแอนหนูด้วยถ้าพี่ไม่รับโดนหนูฆ่าตาย
โอ้โหเกินรับแล้วครับรับแล้วครับรับแล้วรับแล้วรับแล้วขอโทษครับรับแล้วรับแล้วครับ
เอาติ๊กตอกว่าเอาติ๊กตอกว่าเอาติ๊กตอกว่า แม่
ชื่อช่องมาเลยพี่
ที่ช่องมาค่ะ
แก้มแก้มแก้มแป๊บนึงนะ แป๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินอะไร
เฮ้ยพี่หนู add พี่ไปแล้วอ่ะ
พี่ติดตามหนูกลับ
ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยว
พี่ต้อง
พี่หนู add พี่ไปแล้วพี่หนู add พี่ไปแล้ว
พี่รับแล้วพี่รับแล้วพี่รับแล้ว ใจเย็นพี่รับแล้ว
โอเค พี่หนูแบบ MJ เจอคนดังเหรอ
พี่หนูติดตามพี่อยู่แล้วอ่ะ
ติดตามไปแล้ว เป็นคนดังเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่หนูจะยกเลิกติดตามและติดตามพี่แบบพี่ติดตามหนูกลับด้วย
ด้วย
ดูชื่ออะไรดูชื่ออะไรหนูพิมพ์มาดิ
โนหนูไม่บอก
อ้าว แล้วพี่จะไปติดตามได้ไง
เดี๋ยว หนูจะไปเม้นเดี๋ยวหนูจะไปเม้นบอกเอง
นะได้ได้ คนที่ชอบแต่งตัวอย่างนี้ปะ
เอ้ยใช่เลย
ติด
ใช่เลยใช่เลย
พระเจ้าพระเจ้าดวงใจสิ่งนี้
เจอคนดัง
ไอ้เหี้ย
พรสวรรค์
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย